ก็มีชุด2x2 อยู่แล้วชอบเสียงแหลมจะเพิ่มเสียงแหลมจะ ได้ไหมได้ฮะเสียงแหลมก็บอกแอดมินได้เลยถ้าลูกค้าชอบเสียงแหลมคู่ นะคู่ก็คืออยู่ในตู้เดียวกันถ้าลูกค้าชอบเดี่ยว ก็เดี่ยวก็อยู่ในตู้เดียวกันลูกค้าบอกแอดมินได้เลยวิธีการต่อก็คือลูกค้าก็ไปต่อเข้าพ่วงข้างหลังได้เลยฮะ ต่อเข้าพ่วงข้างหลังนี้ได้เลย วิธีการต่อนะก็โรงงานก็จะทำไว้2แบบให้ลูกค้าเลือกได้นะลูกค้าต้องซื้อตู้เสียงแหลมลูกค้าต้องบอกแอดมินด้วยว่าต้องเพิ่มสายด้วยนะเพิ่มสาย ต่อเข้ามา ลูกค้าก็จะได้เพิ่มแหลมขึ้นไปนะ ถ้าลูกค้ามีสายอย่างนี้ถ้ามีเป้าอย่างนี้อันนี้ก็ได้เหมือนกันนะก็พ่วงลิงก์กันได้เหมือนกัน นะถ้าลูกค้าใช้สายอย่างนี้ก็ได้นะเดี๋ยวเฮียต้อยจะเปิดเพลงแล้วก็เปิดแต่ละใบแต่ละใบให้ลูกค้าฟังดูว่าถ้าเพิ่มมาแล้วเนี่ยมันต่างกันยังไง อันนี้เดี๋ยวจะพ่วงนะเอาพ่วงใบล่างก่อนนะ
ว่าลืม ที่เคยไปมาหาสู่ ยังอยู่ในใจเสมอ
เอาใบล่างนะใบ
สุรินทร์น้องอ่อนยโสธรน้องคำสาวบุรีรัมย์
คู่ อันนี้คู่เลยนะอันนี้ไม่เกี่ยว
นางรอ ชื่อโจเคยเจอ
ได้ยินไหม
ศรีสะเกษน้องงาม ทุกนามจำได้เสมอ ถึงงาน
เปลี่ยนมาเป็นแหลมเดี่ยวตัวนี้นะ
ทอดทุกคนถึงโดนแล้วบ่พอนา เบอร์ที่ให้มา ยังเมมติดมือถืออยู่ บ่ได้โทรหา บ่ได้แปลว่าลืมโปรดรู้
ตั้งอย่างนี้ก็ได้
คนที่เคยไปมาหาสู่ ยังอยู่ในใจเสมอ
ใบล่างก็ลูกค้าจะได้แหลมคู่ แหลมคู่เลยนะอยู่ในตู้เดียวกันเลยนะ ใบละ 2,290 นะ 2,290 นี่ก็ฟรีค่าขนส่งเหมือนเดิมเก็บเงินปลายทางถ้าลูกค้าชอบแหลมเดี่ยวแหลมเดี่ยวก็อยู่ในตู้แหลมเดี่ยวนี่แหละอย่างนี้เลยนะ 1,290 1,290 ก็ฟรีค่าขนส่งเหมือนกันเก็บเงินปลายทางลูกค้าเลือกได้เลยแต่ก็ดอก300 วัตต์นะแม่เหล็ก150ของนากาชิ